ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guide Poo นะคะคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ อีต่องปิล็อกโอ้โหออกจากกรุงเทพมาตั้งแต่6โมงเช้านะเธอ ตอนนี้เนี่ยเพิ่งจะถึงจุดแรกก็คือ น้ำตกจักกะดินโหระยะทางในการที่เข้ามาเนี่ยก็หวาดเสียวอยู่เหมือนกัน คือมันโค้งไม่พอไงถนนมันไม่ค่อยดีด้วยอ่ะที่นี่นะคะค่าเข้าเนี่ยผู้ใหญ่ราคา 40 บาท แล้วก็ผู้สูงอายุเข้าฟรี โชว์บัตรประชาชนว่าอายุเกิน 60 ปีขึ้นไป โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยจ้า
คลิปนี้ขอรวบตึง 3 วัน 2 คืน จังหวัดกาญจนบุรีที่ไม่ควรพลาดนะคะ เราเริ่มกันที่น้ำตกจ๊อกกะดิ่งที่เราจะเข้าไปนอนที่หมู่บ้านอีต่องปิล็อกมาชมกันเลยจ้า
ก่อน
น้ำตกไหลแรงและเสียงดังมาก คือผู้สูงอายุมาเที่ยวที่นี่ได้นะคะ พอจอดรถแล้วเดินเข้ามานิดนึงเราก็จะได้เห็นกับวิวนี้แล้วค่ะ มันจะไม่เหมือนกับน้ำตกที่อื่น คือมันจะต้องเดินไปไกลไงกว่าจะเห็นใช่ปะล่ะ แล้วเราไปต่อกันที่ร้านอาหารครัวริมบึงค่ะ ต้มยำปลาคังเนี่ยแซ่บมากจนต้องเบิ้ลเป็นชามที่2อะค่ะเพื่อนๆ ที่นี่นะคะ ร้านอาหารจัดจ้านและราคาไม่แพงเลย ก่อนที่เราจะมุ่งหน้าสู่หมู่บ้านอีตองเนี่ยแวะทานที่นี่ก่อนได้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อขับรถกันมายาวๆ 399 โค้งค่ะ ก็พักเป็นบ้านโฮมสเตย์อยู่ในหมู่บ้านเลย ห้องใหญ่นะเพื่อนๆ อันเนี้ยพักได้ทั้งหมด 7 คนเลย และราคาไม่แพงด้วยสะอาดสะอ้านนะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ปูจะพาทุกคนเนี่ยไปเดินเล่นรอบหมู่บ้านอีต่องกันค่ะ
เดิน
นี่คือบรรยากาศค่ะ ก็ช่วงเนี้ยพ่อค้าแม่ค้าเขาก็เริ่มตั้งร้านกันแล้วล่ะ มีไปรษณีย์ปิล็อกด้วย ร้านค้ากระจุกกระจิกน่ารักมากมายเลยค่ะ
ตอนนี้ปูก็อยู่ที่หมู่บ้านอีต่องปิล็อกเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆบรรยากาศดีมาก แล้วเมื่อกี้พอเรามาถึงอ่ะก็คือฝนตกนะ แล้วก็ประมาณตกแค่ประมาณ 30 นาทีปุ๊บปุ๊บปุ๊บเพื่อให้มันแบบว่าเย็นชุ่มชื้นละพรุ่งนี้เช้าเนี่ยน่าจะมีหมอกเดี๋ยวเอาบรรยากาศตอนเย็นเนี้ยไปดูก่อนดีกว่าเพื่อนๆมาดูกัน
คือทั้งหมู่บ้านเนี่ยก็เป็นโฮมสเตย์ทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะ ส่วนใครอยากจะติดริมน้ำก็บริเวณนี้แหละ
พัก
เอาจริงๆเนี่ย
ปลานิลเหรอ
ปูจองล่วงหน้าก่อนมาแค่2วันมันก็เลยได้ท้ายๆหมู่บ้านนะคะ
นี่ก็จะมีพวกโฮมสเตย์เยอะแยะเลยนะ มาอุดหนุน อันนี้ก็คือที่คนเขามาเขียนป้ายติดกันนะ ร้านหมูกระทะริมน้ำนะจ๊ะ หมูกระทะนะจ๊ะ อันนี้ชุดละ600เราสั่งมา2ชุด โบ๊ทจะเขียนนี่ไม่ใช่เหรอลูก มาเลือกเร็ว นี่ค่ะ นี่กำลังน้องโบ๊ทกำลังเลือกอยู่ มา น้องโบ๊ท พากงมาทำอะไรนี่ ฮะ เขียนป้ายแล้วก็ต้องมีตะเกียงนะคะ ตะเกียงเนี่ยคือเช่ามา20 บาทนะ แล้วก็แว่นดำเช่ามา30เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค
พอตกตอนเย็นเนี่ยตลาดคึกคักมากเลยในหมู่บ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นของกินและอีกหนึ่งสิ่งที่พลาดไม่ได้คือทุกคนจะถือตะเกียงแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยมักจะแต่งชุดขาวกันทั้งนั้นเลย
ตอนนี้เราก็อยู่จุดชมวิวนะคะ ก็จะมีแบบบรรยากาศเขื่อนวชิราลงกรณ์ด้วยนะ จากมุมสูงเนี่ย ตรงที่จุดชมวิวเนี่ย ก็จะมีร้านขายพวกไอติมนะ เครื่องดื่ม เดี๋ยวพาไปดูเนี่ย มีห้องน้ำด้วย ห้องน้ำสาธารณะ เนี่ยแม่ก็เข้าเลย นี่ก๋วยเตี๋ยว เอ้ย ไอศกรีม
อันนี้คือขาล่องกลับจากหมู่บ้านปิล็อคนะคะ ก็อย่าลืมมาแวะกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยววิวดีๆแบบนี้ก๋วยเตี๋ยวริมเขา แล้วก็รสชาติดีมากๆด้วยค่ะเพื่อนๆไม่ใช่แค่บรรยากาศดีอย่างเดียวนะ ก็ชามละ50-60 บาทค่ะแซ่บมากเลยแบบรสชาติโบราณจริงๆอะ
อ่ะพี่ อร่อย อร่อยเลย
คืนที่2มาต่อกันที่ทองผาภูมิค่ะปูแนะนำเลยนะคะว่าที่นี่เนี่ยราคาเบาแล้วก็วิวดีทุกอย่างโอเคเลยชื่อว่าคีรีริเวอร์ทองผาภูมิค่ะบรรยากาศวิวเป็นไงเพื่อนๆปูเปิด2ห้องนะ
นี่ปูอยู่ที่โรงแรมใหม่นะคะ ในอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี ชื่อว่าโรงแรมคีรีริเวอร์วิวเนี่ยมันเป็นริเวอร์จริงๆนะ คือแม่น้ำแควน้อยนะเพื่อนๆ และเขาอ่ะจะจัดสรรได้แบบสวยงามมาก ก็คือมีพายเรือคายัก มีห่วงยางให้เล่น แล้วก็จัดซุ้มในการถ่ายรูป แล้วเดี๋ยวตอนเย็นนะคะ นี่ก็เริ่มประมาณ4 โมงเนี่ยเริ่มโพเพหน่อยละเริ่มที่จะแดดร่มลมตกแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปเล่นน้ำด้านล่างกัน มันจะมีลำธารแบบว่าไหลอยู่ตรงนั้นอาจจะสะอาดหน่อยนะ ก็ที่นี่นะ ราคาดีมากๆนะ เพราะว่าเนี่ยห้องขนาดเนี้ยใหญ่มากๆเลยนะเพื่อนๆ คือนอนได้4คนเนี่ยราคา 2,800 บาทรวมอาหารเช้าแล้วโอ้แต่คืออันเนี้ยเรามาพักวันอาทิตย์ใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดวันเสาร์อ่ะน่าจะแพงกว่านี้ แล้วก็ห้องที่เป็น2คนนะคะ ปูจองไว้ให้ป้ากับหลานด้านบนนะ ก็คือเหมือนกันเลยวิวนี้เลย แล้วก็มีอ่างเหมือนกันเลย แต่คือนอนได้2คนมันก็ขนาดย่อมลงมาไง แค่ 1,800 บาทเธอ แล้วได้วิวแบบเนี้ยที่สุดอ่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะลงไปเล่นน้ำด้านล่าง แล้วก็ส่วนอาหารเช้าพวกเนี้ยติดตามกันต่อนะจ๊ะ นี่ตอนนี้ตกเย็นนะ น้ำขึ้นจ้ะ น้ำขึ้น ไม่รู้ลึกกระเป๋า ไม่น่าลึกนะ
มันจะต้องเสียบปลั๊กหรือว่ามันจะต้องแบบ
เขาห้ามเล่นถึงตรงป่าตรงเขา นี่ค่ะ เรามาทานห้องอาหารกันที่ภูไพรนะ บรรยากาศดีมาก อาหารเช้านะคะ มีให้คนละชุดนะ แล้วก็พวกขนมปังชากาแฟเนี่ยไม่อั้น
มาต่ออีกคาเฟ่หนึ่งเนี่ยนำเสนอเลยบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ คือใครมาดูคลิปนี้เนี่ยตามรอยปูได้เลย 3 วัน 2 คืน
ตอนนี้เรามากันที่ร้านชาหัวชานะคะเพื่อนๆ ก็อยู่แถวแถวทองผาภูมิเนี่ยแหละค่ะ บรรยากาศดีมาก เหมือนสไตล์จีนยูนานนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีเมนูอะไรแล้วบรรยากาศร้านเป็นยังไงมาชมกันเลยค่ะ ตอนนี้พี่บุ๊กก็นั่งอยู่ที่ร้านคาเฟ่นะคะ ก็อันเนี้ยสั่งมาเป็นทีรามิสุก่อนที่หนึ่ง แล้วก็สั่งพวกกาแฟแล้วที่นี่เขาจะมีพวกเมนูอาหารด้วยนะ นี่ค่ะ อาหารก็จะเป็นพวกหมี่พวกไก่ ข้าวไก่ ข้าวหน้าหมูทอด ข้าวแกงกะหรี่หมูทอด ข้าวไก่ ไก่ไต้หวัน เกี๊ยวต้ม ข้าวขาหมูไต้หวัน ชาแล้วก็โมจิ
ของเนี่ย
กาแฟค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะขาแช่น้ำแบบเย็นสบายเลยนะ แล้วก็ริมแม่น้ำแควนะคะ ที่นี่เขาจะมีห้องพักด้วย แล้วก็เป็นคาเฟ่ด้วยค่ะ บรรยากาศดีมากเลย
มาต่อกันที่บ่อน้ำพุร้อนแช่น้ำแร่กันต่อค่ะ ที่ตำบลลิ่นถิ่นนะคะ ที่นี่เขาจัดดีมาก มีบริการนวดและราคาถูกมาก 200 แต่ว่าดิฉันไม่มีเวลานะ เสียดายมากเลยค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมานอนกันแถวๆบริเวณนี้อีก จะมีตั้งแต่บ่ออุณหภูมิประมาณ 39 องศา และอีกบ่อหนึ่งร้อนจัดเลยค่ะ คือใครที่เลเวลที่สุขภาพโอเคแล้วก็คือ 40 กว่าองศาไปเลย แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่อยากแช่เต็มตัวนะคะ เขาก็ทำเป็นรางแบบแช่เท้าด้วย โคตรดีฟินมากๆเลยเพื่อนๆ หรือใครจะไปเล่นน้ำบริเวณน้ำแม่น้ำแควน้อยเนี่ย เขาก็จะกั้นเอาไว้เป็นระยะปลอดภัยนะคะอาหารข้างในก็คือแซ่บมาก
นะคะ
อันนี้เป็นจุดสุดท้ายที่เราจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาเที่ยวกันในทริปนี้นะคะ
ที่
เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆชอบไหมปูว่า 3 วัน 2 คืนเนี่ยกำลังดีเลย คืนแรกเนี่ยเราดิ่งไปนอนที่บ้านอีต่องก่อน แล้วก็คืนต่อมาก็คือล่องกลับมาที่ทองผาภูมินะ แช่น้ำร้อนแช่น้ำแร่ก่อนที่จะเดินทางกลับกทมกันค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามปูมิราเคิลทัวร์ไทยแลนด์เพจที่บ้านฟ้าไว้ด้วยนะคะ ปูขายทัวร์จอยทั่วโลกแล้วก็รับทำวีซ่าเอเชียใต้ค่ะ คลิปนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกด Subscribe ติดตามที่ YouTube กันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ